ยะมหังสัมมาสัมพุทธัง ภควันตังสรณังคโต อิมินาสการเรนะ ตังภควันตังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ ซึ่งพระผู้มีพระภาค ผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ ซึ่งข้าพเจ้าถึงว่าเป็นที่พึ่ง กำจัดทุกข์ได้จริง ด้วยสักการะนี้ ยะมหังสวาขาตังภวตาธัมมังสรณังคโต อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ ซึ่งพระธรรม อันพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสดีแล้ว ซึ่งข้าพเจ้าถึงว่าเป็นที่พึ่ง กำจัดภัยได้จริง ด้วยสักการะนี้ ยะมหังสุปฏิปันนัง สังฆังสรณังคโต อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ ซึ่งพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดี ซึ่งข้าพเจ้าถึงว่าเป็นที่พึ่ง กำจัดโรคได้จริง ด้วยสักการะนี้ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ บูชาพระพุทธธรรมสงฆ์ไหว้พระพุทธธรรมสงฆ์เสร็จแล้วต่อจากนี้ไปตั้งใจแน่แน่ว ขอมาโทษขอโทษต่อพระพุทธธรรมสงฆ์ที่เราได้พลาดพลั้งลงไปแล้วได้กายวาจาใจตั้งแต่เด็กเล็กไม่รู้จักเลียงสามาจนถึงบัดนี้ ขอมาโทษขอโทษแล้วกายวาจาใจของเราจะได้เป็นของบริสุทธิ์สมควรเป็นภาชนะรับรองพระพุทธธรรมสงฆ์ในอดีตปัจจุบันอนาคตสืบต่อไปก่อนที่จะขอมาโทษขอโทษพระรัตนตรัยต้องนอบน้อมพระรัตนตรัยด้วยปณามคาถาคือนะโมสามหน หนที่หนึ่งนอบน้อมพระพุทธธรรมพระสงฆ์ในอดีต นะโมหนที่สองนอบน้อมพระพุทธธรรมพระสงฆ์ในปัจจุบัน นะโมหนที่สามนอบน้อมพระพุทธธรรมพระสงฆ์ในอนาคตทั้งหมดด้วยการต่างคนต่างว่านะโมดังๆพร้อมกันสามหนนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอุกาสะ อัจโยโนพันเต อัจจคมา ยถาภาเล ยถามุลเห ยถาอกุสเล เยมยังกรัมหา เดวังพันเตมะยัง อัจโยโน ปฏิคันหาทา อายติงสังวรยามิ ข้าพเจ้าขอวโรกาส ได้พลั้งพลาดด้วยกายวาจาใจ ในพระพุทธธรรมพระสงฆ์ เพียงไรแต่ข้าพเจ้า เป็นคนพาลคนหลง อกุศลเข้าสิงจิต ให้กระทำความผิด ต่อพระพุทธธรรมพระสงฆ์ ขอพระพุทธธรรมพระสงฆ์ จงงดความผิดทั้งหลายเหล่านั้น แต่ข้าพเจ้า จำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะขอสำรวมระวัง ซึ่งกายวาจาใจ สืบต่อไปนะเบื้องหน้า กายวาจาใจของเราเป็นของบริสุทธิ์ต่อแต่นี้ได้อาราธนาพระพุทธธรรมพระสงฆ์ในอดีตปัจจุบันอนาคตก็สิงสถิตในกายวาจาจิตสืบต่อไปนะอุกาสะ ข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนา สมเด็จพระพุทธเจ้า ที่ได้ตรัสรู้ล่วงไปแล้ว มากความเล็ดทรายในท้องพระมหาสมุทรทั้งสี่ และสมเด็จพระพุทธเจ้า อันจักได้ตรัสรู้ ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า และสมเด็จพระพุทธเจ้า ที่ได้ตรัสรู้ในปัจจุบันนี้ ขอจงมาบังเกิด ในจักขุทวารโสตทวาร ฆานทวารชิวหาทวาร กายทวารมโนทวาร แห่งข้าพระพุทธเจ้า ในการบัดเดี๋ยวนี้เถิด ปุกาสะ ข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนา พระนพโลกุตระธรรมเจ้า เก้าประการ ในอดีตการล่วงลับไปแล้วจะนับจะประมาณไม่ได้ และพระนพโลกุตระธรรมเจ้า เก้าประการ ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า และพระนพโลกุตระธรรมเจ้า เก้าประการ ในปัจจุบันนี้ ขอจงมาบังเกิด ในจักขุทวารโสตทวาร ฆานทวารชิวหาทวาร กายทวารมโนทวาร แห่งข้าพระพุทธเจ้า ในการบัดเดี๋ยวนี้เถิด อุกาสะ ข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนา พระอริยสงฆ์กับสมมติสงฆ์ ในอดีตการล่วงลับไปแล้วจะนับจะประมาณไม่ได้ และพระอริยสงฆ์กับสมมติสงฆ์ ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า และพระอริยสงฆ์กับสมมติสงฆ์ ในปัจจุบันนี้ ขอจงมาบังเกิด ในจักขุทวารโสตทวาร ฆานทวารชิวหาทวาร กายทวารมโนทวาร แห่งข้าพระพุทธเจ้า ในการบัดเดี๋ยวนี้เถิด ขอเดชคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสงฆ์เจ้า ท่านผู้หญิงว่าครูบาอาจารย์เนาะคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ คุณมารดาบิดา คุณทานบารมีศีลบารมี เนกขัมมบารมีปัญญาบารมี วิริยะบารมีขันติบารมี สัจจะบารมีอธิษฐานบารมี เมตตาบารมีอุเบกขาบารมี ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา แต่ร้อยชาติพันชาติ หมื่นชาติแสนชาติก็ดี ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา ตั้งแต่เล็กแต่น้อย ระลึกได้ก็ดีมิระลึกได้ก็ดี ขอบารมีทั้งหลายเหล่านั้น จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าได้สำเร็จมรรคและผล ในการบัดเดี๋ยวนี้เถิด นิพพานปัจจโยโหตุ